ซึ่งตรงนี้ฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลยไม่ใช่ของประเทศไทยประเทศเดียว วันนี้จึงได้ เราก็ประสานกับท่าน ผู้การจุลพันธ์เนี่ยท่านก็นำเรื่องไปเสนอท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านพลเอกชัยนะคะท่านชัยไปทำ ในเรื่องนี้ซึ่งท่านก็ทำงานในเรื่องค้ามนุษย์อยู่แล้วแล้วท่านก็เคยทำมาตลอด นั้นก็เชื่อมือท่านแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะจะสามารถไปกระตุ้น คนไทยให้ตื่นตัวผู้หญิงไทยนะคะไม่ให้ไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจ น่ากลัวมากสำหรับที่เอาไข่เนี่ยไปทำอะไรเราไม่รู้ลูกของเราเป็นเชื้อของเราเนี่ยนะคะ พอเด็กเหล่านั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไปประเทศที่สามและประเทศที่สามจะไปทำอะไรนะอันที่สองนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นว่า ประเทศจีนนะคะอยากต้องการที่ให้ประเทศจีนได้ทราบว่ามีคนจีนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ นะคะเป็นต้นเรื่องเลยที่ เป็นกระบวนการที่ส่งคนไทยผู้หญิงไทยเนี่ยส่งไปยังประเทศจอร์เจียที่มีกลุ่มนายทุนจีนอยู่ที่นั่นเป็นผู้ทำอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้ที่ผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าคิดว่าที่จอร์เจียเขาอาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่ประเทศไทยหรือทั่วโลกนี้ก็คงไม่ยอมรับนะว่าเอาอวัยวะหรือเอาไข่ นะสืบพันธุ์เนี่ยไปนะคะออกจาก ตัวผู้หญิงแล้วก็ไป ทำเป็นเด็กหลอดแก้วแล้วไปเป็นทารกเนี่ยและเอาไปทำอะไร นะนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราห่วงใยค่ะฉะนั้นวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ
แต่ผมคิดว่าในเรื่องของหลักการเนี่ยเดี๋ยวเราทางตำรวจเราก็จะพิจารณาช่วยเหลือนะครับก็จะดูว่า คนไทยที่ อยู่ที่จอร์เจียที่ไปแล้วก็ จริงๆแล้วก็เหมือนไปถูกหลอกนะ จริงมันก็ไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าก็เหมือนไปถูกหลอกลักษณะนี้เนี่ย เราก็คงต้องพิจารณาดูว่าจะช่วยเหลือกันยังไงนะครับก็คงต้องประสานกับตำรวจจอร์เจียคือเราต้องได้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนว่าทางตำรวจจอร์เจียเนี่ย เขาพิจารณาเรื่องนี้อย่างไร
อืม
นะครับเราจะได้เข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้อง
อืม
ในส่วนของ ตัวของการขยายผลเนี่ย เดี๋ยวเราคงต้องไปดูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปให้ทาง กองบังคับการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลก่อน แล้วเราถึงจะตอบได้ว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยมีความผิด หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่ากฎหมายเรื่องอุ้มบุญหรือการโฆษณาลักษณะนี้เราเข้าข่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องไปดูเรื่องของ อำนาจเขตอำนาจในการสอบสวนว่ามันเป็นคดีนอกราชหรือไม่นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นอีกที แต่ก็เรียนว่าทาง น้องๆที่อยู่ทาง จอร์เจียเนี่ยก็ กลับมาประเทศไทยก็คงไม่ได้ไม่มีความผิดอะไร ตำรวจไทยคงไม่ได้ไปดำเนินคดีนะครับ เราก็ ผมคิดว่า ในลักษณะคนไทยด้วยกันเนี่ย ยังไงเราก็ต้องช่วยถ้าเราไม่ช่วยคนไทยด้วยกันก็คงไม่มีใครจะมาช่วยเรา นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งคือ ทางเราก็จะถือโอกาสนี้ให้ท่านปวีณาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ น้องๆคนรุ่นใหม่ๆเข้าใจว่าการ ไป ขายไข่ลักษณะนี้มันสุ่มเสี่ยง
อืม
ที่ตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็ไม่มีความคุ้มค่าอะไรเพราะไม่มีอะไร มารับรองไม่มีหน่วยงานของรัฐ จะมารับรอง ว่าสิ่งที่ไปเนี่ยเราจะได้ค่าตอบแทนอย่างที่ตกลงกันไม่มีสัญญา แล้วก็ไม่มีอะไรมาผูกมัดนะครับ ผมเองเราก็คงจะต้อง เรื่องนี้เราคงจะต้องมาดูว่าเราต้องทำอะไรแล้วก็คงต้องไม่ให้มีใครมา ตกไปเป็นเหยื่ออย่างนี้อีกนะครับในส่วนคนที่สมัครใจไปเนี่ย อันนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่ เป็นเหตุที่ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับและที่คงต้องมาดูกันแยกเป็นเคสเป็นรายบุคคลไป
อืม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เรื่องนี้เนี่ยให้ทาง ปคมเนี่ยรับเรื่องไปทำเดี๋ยวเราก็ส่วนท่านผู้การตทเนี่ยท่านคงจะประสานกับทางจอร์เจียก่อน นะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วเราคงจะ จากตรงนี้ไปเราคงจะมาดูว่าเราจะเข้าไปช่วยเหลือการไปช่วยเหลือหรือการดำเนินคดีของคนที่เกี่ยวข้อง